เมื่อคุณคิดถึงใครบางคน คุณจะทำยังไง ให้เพื่อนตัวน้อยช่วยคุณ ว้า มันจะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย อย่ากังวลไปเลยครับคุณตา
ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอนะคะ
จริงอะจริงเซ่แล้วอะไรคือทางออกอะก็นี่ไงโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ของเรา มีน้ำหนักที่เบาหยอง และมีปุ่มกดขนาดใหญ่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนพร้อมปุ่มกดลัดสำหรับโทรด่วนได้สี่เลขหมายเลยนะ และทีนี้คุณตาก็สามารถติดต่อคนที่คุณตารักได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น ด้วยโทรศัพท์ EasyUse ฮูฮา
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท